เฮ้ยนั่นมันเมลอน แล้วเมลอนอะไรล่ะ Skibidi Toilet มันยังไม่หายไอตัวนี้มันกำลังติดเชื้อ เอาอ้า รู้จักการ อ้า เฮ้ย มือแดงมือช้ำเลย โอ้ย ใครก็ได้เอาศพ โยนลงเขาหน่อย Skibidi Toilet มันยังไม่หมดนะเพื่อน อย่าคิดว่ามันหมดแล้ว Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop do deep deep Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop do deep deep โอ้ยไม่นะเท้าฉัน Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop do deep deep ไม่ อ่า เฮ้ยทุกคนมันอยู่หน้า มันอยู่หน้าหุบเขาเรารีบผลักมันตกแล้ว G-Man Skibidi dop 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 yes yes เราจะแลกชีวิตด้วยตัวเอง ไม่นะแอปเปิลตายแล้ว ปืนอันนี้อาจจะช่วยเราผลักมันตกลงได้แหละ พวก Skibidi dop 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 yes yes ได้เวลายิงปูมไม่เห็นช่วยอะไรเลย แล้วเพื่อนเราก็ตายไปด้วยเอ้ยปืนกระเด็นท้องโคตรดีเลย ชุบชีวิตเมลอนค้นกระเป๋าค้นกระเป๋า อย่าไปคิดว่ามันคืออะไรนะครับ จริงๆ ตรงนี้อะตรงฉากตรงนี้มันคือเออกระเป๋าของความกินเออช่างมันเถอะ เย้เมลอนฟื้นขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องฉีดยาสีแดงให้มันด้วยหรือเปล่าเอ๊ะอะโคตรสะนะ อะ เฮ้ยพัมกินเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันสิ ก็เมื่อกี้นายตายแล้วนายก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ไง Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop do deep deep Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop do deep deep เออ ฉันบอกแล้วว่ามันตกลงไม่ได้ Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop do deep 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 ตู Skibidi ตูม ไอ้บ้าเอ้ย มันเกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้นมาแล้วก็โฆษณาไม่ ไอ้ช้อปปี้ ฮะ โอ้โบ my god ไม่นะแรงสั่นสะเทือนมันขึ้นมาถึงนี่แล้วเหรอเนี่ยพวกเราจะตายกันแล้ว ลาก่อนชีวิตอันน่าเศร้า อ้า แล้วไอ้ Skibidi Toilet มันก็ตายไปแบบไม่มีสาเหตุ เพราะว่านิวเคลียร์นี่แหละ โอเคสรุป G-Man โคตรกากเลย จริงๆมันไม่ได้กากหรอก อ้าว เฮ้ยพวกเราเกิดใหม่ได้ไงเนี่ยพระเจ้าส่งชีวิตเรามา โอเค พวกเรา Skibidi Toilet มันตายแล้วแต่ว่าลูกน้องมันยังอยู่นะสิ มาไซดิสวิติกติกเดฟิเลฟิเลเอ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย G-Man มันโหดเกินไปแล้วเออแล้วเราจะเกิดใหม่ได้ไหมเราเกิดใหม่ได้แค่รอบเดียวไม่ แอปเปิ้ลพัมกินถอยออกไป เอ้ยปักคอนระวังนะ ไม่นะเพื่อนพ้องของฉัน Skibidi dop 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 yes yes skibidi ดาวดูดีบดีบ ไม่ Skibidi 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 ไม่ฉันจะช่วยเพื่อนพ้องของฉันยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนกระเป๋ารีบรีบเร็วเร็วเร็วฉันมียาสีเหลืองให้พวกนายชิมอยู่โอ้ยชิมทำไมเนี่ยก็แค่ฉีดก็ได้แล้วเมลอนอย่าเพิ่งตาย เออ โอเคแล้วรอด เฮ้ยพวกไอ้ต้องการยาสีเขียวไหมไม่เป็นไรเรามีอยู่ โอเค ฉีดเข้าไปเลย ย่า โอ้เรากลับคืนมาร่างเดิมปกติ เราดีใจด้วยที่พวกนายได้กลับฟื้นขึ้นมานะ Skibidi dop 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 yes yes skibidi ดดูดีบดีบผลักมันออกไป เอ้ย Skibidi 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 โอเคมันตายแล้วแล้วพวกมันจะไปโผล่ที่ไหนอะ Backroom เปล่าอย่าพูดอย่างนั้นสิแล้วเราก็หากันไปกันหมดหรอกมา ปูอ่าที่พวกเราออกมาจาก Backroom เมื่อนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราตกลงมาจากที่สูงนี่หว่าไม่พวกเราจะตายพวกเราจะตกตาย เดี๋ยวก่อนโอ้ยพักคนไม่นะ ฉันไม่น่าพูดเลยแอปเปิลนายเป็นตัวถ่วงถ้าเราได้เกิดมาอีกรอบฉันจะจับนายไปขังในคุก เข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจสิ อ่า แอปเปิลนายเป็นคนทำให้เพื่อนทางไปซวยกันหมดเลย มา เออ ไม่อ่า บักคนฉันรอดอยู่เว้ยไม่นะกระแทกหัวตูม อ่า ไม่เฮ้ย Skibidi Toilet มันอยู่ข้างล่าง Skibidi ดับดับดับยึดยึดกดโถส้วม กดโถส้วม ตูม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  Skibidi ดีบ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  Skibidi ดับดับดับเย็ดยิส Skibidi ดับดีบดีบเอ้ย เอาระเบิดออกมา ไม่รอดรีบค้นกระเป๋าเร็ว ได้ Skibidi ดับดับดับเย็ดเย็ดอ้าปาระเบิดเสร็จแต่ละตัวมันจะได้ตายพวก Skibidi ดับดับดับเย็ดเย็ดดีบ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 โอ้ยเมื่อไหร่มันจะระเบิดเนี่ย รีบระเบิดเธอะอยากเห็นตอนมันระเบิดแล้ว มันจะเป็นยังไง เอ้ยเอ้ยมันระเบิดแล้วหนึ่งตัว ดีบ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 เด้มันตายแบบโอ้โอ้ยังมีระเบิดอีกเหรอเอ้ยระวังโถส้วมมันกระเด็นมาใส่หัวนะโอ้ไม่ โอเคพวกเราไม่เป็นไรกันใช่ไหมทำกินเลือดออกแค่นิดเดียวเองเฮ้ยเฮ้ยมันจะมีตัวอะไรผม